สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในโลก Software as a Service หรือ SaaS ค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยนข้อมูลดิบ ๆ เนี่ยให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลัง หรือที่เรียกว่า Data Storytelling เรามีข้อมูลน่าสนใจหลายชิ้นเลยค่ะ ทั้งบทความ งานวิจัยที่แบบชี้ไปทางเดียวกันเลยว่าแค่มีข้อมูลเยอะ ๆ หรือว่ามีกราฟสวย ๆ เนี่ย มันอาจจะไม่พอแล้วในยุคนี้ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแก่นสำคัญออกมาดูกันค่ะว่าทำไมทักษะนี้มันถึงจำเป็น แล้วธุรกิจ SaaS เนี่ยจะใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือข้อมูลเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์สำคัญอยู่แล้ว แต่ว่าข้อมูลมันจะทรงพลังจริง ๆ ก็ต่อเมื่อมันถูกเอามาเล่าเป็นเรื่อง เป็น story ที่เชื่อมโยงกับคนฟังได้อะนะครับ โดยเฉพาะในโลก SaaS ที่แบบการแข่งขันค่อนข้างสูง การสื่อสารคุณค่าของเราให้มันชัดเจน ให้มันน่าเชื่อถือเนี่ยสำคัญมากๆเลย ซึ่ง Data Storytelling ก็เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้พอดีเลยครับ
น่าสนใจค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยทำไมเรื่อง Data Storytelling ถึงกลายเป็นเรื่องที่แบบคอขาดบาดตายสำหรับ SaaS ไปแล้วล่ะคะ คือแค่ตัวเลขมันไม่พอแล้วจริงๆแล้วค่ะ
ไม่พอครับ จริง ๆ ไม่พอเลย เพราะว่าข้อมูลอย่างเดียวเนี่ยมันแห้งไปนิดหนึ่งนะ มันขาดบริบท ขาดอารมณ์ร่วม การเล่าเรื่องที่ดีเนี่ยมันจะช่วยดึงคนเข้ามามีส่วนร่วมทำให้ข้อมูลมันน่าจดจำมากขึ้น
อือหือ
แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือด้วยครับ เพราะเรื่องเล่าของเรามันมีข้อมูลสนับสนุนไงครับ ไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างลอยๆ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลย คือมันขับเคลื่อนผลลัพธ์ทางธุรกิจได้จริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจที่ดีขึ้น หรือว่าช่วยเพิ่ม conversion rate เพิ่ม ROI ได้อย่างชัดเจนเลย
เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนกับการใส่ชีวิตชีวา ใส่บริบท ให้กับตัวเลขพวกนั้นนั่นเอง แล้วทีนี้องค์ประกอบสำคัญของการเล่าเรื่องด้วยข้อมูลที่ดีล่ะคะ ที่จะทำให้มันทรงพลังอย่างที่ว่า ต้องมีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ จะมีอยู่ 3 ส่วนที่ต้องผสานกันให้ลงตัว 1. คือข้อมูลที่ใช่หรือ right data ไม่ใช่ว่าเรามีข้อมูลอะไรก็ใส่มาหมดนะครับ แต่ต้องเป็นข้อมูลหรือว่าเป็น KPI ที่มันตอบโจทย์ธุรกิจของลูกค้าโดยตรง หรือว่าตอบเป้าหมายที่เราต้องการจะสื่อสารจริง ๆ เช่น พวกค่า ROAS หรือ Customer Lifetime Value ที่เรียกย่อๆว่า CLV นะครับ หรือแม้แต่ NPS พวกนี้คือตัวที่วัดความสำเร็จได้จริง
ค่ะค่ะ ต้องเลือกที่เกี่ยวข้องจริง
ใช่ครับ 2 คือเรื่องเล่าที่น่าสนใจหรือ compelling narrative อันนี้ต้องรู้ก่อนว่าเราเล่าให้ใครฟัง audience คือใคร แล้วเรามีเป้าหมายอะไรในการเล่าครั้งนี้ purpose คืออะไร แล้วก็จะเดินเรื่องยังไง อาจจะใช้โครงสร้างง่ายๆ ที่คนนิยมใช้กันก็คือ ABT
ABT
ครับ ย่อมาจาก and but therefore คือเริ่มโดยสถานการณ์ปัจจุบันก่อน and แล้วก็ชี้ให้เห็นปัญหาหรือความท้าทายที่มีอยู่ but แล้วค่อยนำเสนอทางออกหรือผลลัพธ์ที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเข้าไปช่วยได้ therefore โครงสร้างแบบนี้มันช่วยสร้างความขัดแย้งนิด ๆ แล้วก็นำไปสู่ทางออกทำให้เรื่องมันน่าติดตามขึ้นครับ
มีจุดคลี่คลาย
ครับผม และสุดท้ายส่วนที่ 3 คือการนำเสนอด้วยภาพหรือ Data Visualization อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ต้องเลือกใช้กราฟ ชาร์ต หรือว่า Infographic ให้มันเหมาะสม สื่อสารประเด็นหลักได้ชัดเจน แล้วก็ต้องเข้าใจง่ายด้วย มองแวบแรกแล้ว get เลย
เรื่องการนำเสนอด้วยภาพนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ส่วนตัวเคยเห็นกราฟที่แบบสวยมาก แต่ดูไม่รู้เรื่องเลยก็มีค่ะ หรือที่แย่กว่านั้นคือทำให้เราเข้าใจผิดไปเลย แบบนั้นก็เจอเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นเป็นกับดักที่ต้องระวังมาก ๆ เลย การเลือกประเภทกราฟผิด หรือการนำเสนอที่อาจจะชี้นำไปหน่อย อย่างเช่น การตัดแกน y ไม่เริ่มจากศูนย์ที่เรียกว่า truncated axis นะครับ
อ๋อ ที่ทำให้ความต่างนิดเดียวดูเยอะ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันทำให้ความแตกต่างเล็กน้อยดูใหญ่โตเกินจริงไปเลย หรือบางทีใช้สีสันที่มันซับซ้อนเกิน ดูยากไปหมด พวกนี้มันบั่นทอนความน่าเชื่อถือเราได้ง่าย ๆ เลยครับ ต้องเน้นความชัดเจน ความซื่อสัตย์เป็นหลักเลย
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ มีเทคนิคอะไรหรือว่าเครื่องมืออะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะสำหรับธุรกิจ SaaS ที่จะช่วยให้การเล่าเรื่องด้วยข้อมูลง่ายขึ้น หรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น
เทคนิคที่คลาสสิกแต่ยังไงก็ work เสมอนะครับ คือการใช้ตัวอย่างจริง หรือ real life examples พวก case study ที่มีข้อมูลสนับสนุนชัดเจน มันทำให้ลูกค้าเห็นภาพชัดเจนเลยว่า เออ ผลิตภัณฑ์เรามันช่วยแก้ปัญหาให้เขาจริง ๆ ได้ยังไง
ค่ะ การมีเคสจริงมายืนยันนี้ทรงพลังเสมอเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เข้ามาช่วยได้มากเลยเนี่ย ก็อย่างเช่นEmbedded Analytics
Embedded Analytics
ครับ คือการฝังพวกแดชบอร์ดหรือระบบวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเข้าไปในตัวแอปพลิเคชัน SaaS เลย ทำให้ผู้ใช้งานหรือ User เนี่ยเห็นข้อมูลเชิงลึกแบบ Real Time ได้ ในบริบทที่เขาใช้งานอยู่เลย ไม่ต้องสลับแอปไปดูที่อื่น
อ๋อ ดีจังค่ะ
มันช่วยให้ User เห็นคุณค่าของผลิตภัณฑ์เราได้ทันทีเลยครับ
แบบนี้ก็เหมือนทำให้ข้อมูลกลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ใช้งานไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่รายงานที่แยกออกมาต่างหาก
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกตัวที่น่าสนใจคือ Natural Language Generation หรือ NLG
ค่ะ
อันนี้คือใช้ AI ช่วยสร้างคำอธิบายข้อมูลให้เป็นภาษาคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ควบคู่ไปกับกราฟเลยทำให้คนที่ไม่ใช่สายวิเคราะห์ข้อมูลโดยตรงเนี่ย อ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้น ลดเวลาที่ต้องมานั่งตีความไปได้เยอะเลย
อืม อืม ช่วยให้เข้าถึงง่ายขึ้น
ครับผม นอกจากนั้นก็มี AI-powered Visualization หรือ Storytelling อันนี้ก็กำลังมาแรงมาก ๆ AI สามารถช่วยแนะนำรูปแบบการแสดงผลข้อมูลที่เหมาะสมที่สุดให้เราได้ หรือบางทีก็ช่วยค้นหา pattern ที่น่าสนใจในข้อมูลที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้ หรือแม้กระทั่งปรับการนำเสนอให้เหมาะกับผู้ใช้แต่ละคนเลยก็ยังได้ครับ
โห ฟังดูมีเครื่องมือช่วยเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่า การใช้ข้อมูลมาก ๆ แบบนี้ มีประเด็นอะไรที่ SaaS ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะ
มีแน่นอนครับ ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องความรับผิดชอบในการใช้ข้อมูลหรือ Data Ethics ครับ ต้องโปร่งใสว่าเราเก็บข้อมูลอะไรมาบ้าง แล้วเอาไปใช้อย่างไร
ค่ะ ความโปร่งใสสำคัญมาก
ครับ แล้วก็ต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่เลือกนำเสนอเฉพาะข้อมูลที่มันดูดี เข้าข้างตัวเองที่เรียกว่า cherry picking นะครับ
อ๋อ เลือกแต่ส่วนดีๆ มาโชว์
ใช่ครับ หรือนำเสนอข้อมูลในลักษณะที่อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีก็ตาม ต้องระวังมาก ๆ อีกเรื่องที่เป็นความท้าทายเหมือนกันก็คือ การสื่อสารเรื่องที่มันซับซ้อน หรือข้อมูลทางเทคนิคมาก ๆ เนี่ย ให้คนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ หรือคนนอกวงการเข้าใจได้ง่าย
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าจะยากเหมือนกัน
ๆ ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทักษะการเล่าเรื่อง การเลือกใช้ภาพที่เหมาะสม แล้วก็การทำให้ข้อมูลมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่ผู้ฟังเขาแคร์หรือให้ความสำคัญเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยได้เยอะเลย
สรุปแล้วนะคะ การเจาะลึกของเราวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยว่า Data Storytelling สำหรับ SaaS เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำกราฟให้สวย ๆ นะ แต่มันคือทั้งศิลปะแล้วก็ศาสตร์เลย ของการเชื่อมโยงข้อมูลเชิงลึกเข้ากับความต้องการแล้วก็อารมณ์ของผู้ฟัง เพื่อสร้างความเข้าใจ สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ที่สำคัญคือขับเคลื่อนให้เกิดการตัดสินใจ หรือการลงมือทำอะไรบางอย่าง
ถูกต้องเลยครับ การประสานข้อมูลที่ใช่ เรื่องเล่าที่มันตรงประเด็น และภาพที่สื่อความหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ครับ ที่จะช่วยให้ SaaS โดดเด่น แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับลูกค้าได้ในระยะยาว
และคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากให้ไปลองขบคิดกันต่อค่ะ คือในยุคที่ AI มันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ เลย ทั้งในการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ช่วยสร้างเรื่องเล่าจากข้อมูลได้ด้วยเนี่ย อะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องเล่าจากมนุษย์อย่างเราๆ ยังคงมีคุณค่าแล้วก็สร้างความแตกต่างได้อยู่ค่ะ หรือว่าความสามารถในการตีความ การเข้าใจบริบท ความเข้าอกเข้าใจ หรือแม้แต่การสื่อสารอย่างมีศิลปะเนี่ย มันจะกลายเป็นทักษะที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราได้เปรียบในโลก SaaS ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลแบบนี้ต่อไป หรือเปล่าคะ